ลูกน้องเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ย แล้วเราแบบสับสับโชะโชะโชะอย่างเงี้ย you อาจจะได้งานนะ หรืออาจจะได้งานแต่เขาลาออก สมมุติว่ามนุษย์คนนี้เป็นคนที่ที่บ้านอ่ะ พ่อแม่แบบไม่เคยพูดจาดีๆเลยด่าตลอด เราไม่รู้วิธีการอื่นนอกจากการด่า เราก็จะเป็นผู้บริหารที่เจอลูกน้องปุ๊บด่า บางทีเรายังไม่รู้เลยเราต้องการอะไรเราพูดทำไม แล้วคนฟังก็งง เราก็กลายเป็นคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง เราก็เกิดมากับคุณพ่อคุณแม่ baby boomer รักแหละกลัวผิดก็ด่า
อืม
มันเลยทำให้เด็กหลายคน งั้นฉันไม่ทำเลย เพราะฉันจะได้ไม่ผิด resting bitch face อะเคยได้ยินคำนี้ป่ะ คือหน้าหน้าดูเหวี่ยงตลอดเวลา อ๋อที่ผ่านมาฉันอะใช้ร่างกายแบบนี้ทำให้คนเข้าใจผิด คนเราอะบางทีตัดสินกันภายใน เจ็ดถึงสิบ วิ พอเขามาเรียนเขาก็ได้รู้ว่าเฮ้ยพูดตรงได้ การที่เรากังวลว่าคนอื่นตัดสิน บางทีเราเผลอไปตัดสินตัวเองก่อน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเสียดายเจ้านายไม่เคยบอก อี พี นี้อยู่กับ Acting Coach ตัวแม่อ่าก็คือ อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Acting กับ soft skill อะเป็นเรื่องเดียวกันไหม เป็นเรื่องเดียวกันเออ
เป็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันชัวร์ๆ
ทำไมถึงเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะว่ารู้สึกว่า Acting เนี่ยมันคือการแสดง แต่ soft skill มันคือศาสตร์มนุษย์ ศาสตร์การพูด mindset อะไรอย่างเงี้ย แต่ Acting มันคืออยู่ในละครในซีรีส์ในหนังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
คำว่า soft skill แปลว่าศาสตร์มนุษย์เนาะ เรื่องการพูดเรื่องอะไรที่มันไม่ใช่ hard skill เรียกว่า soft skill
อืม
ทีนี้ acting สำหรับพี่อ่ะมันคือ tools หรือเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมี soft skill ได้คืออาจสมมติ soft skill คือเรื่องของการเข้าใจตัวเอง
อืม
เข้าใจตัวเองเนี่ย คุณจะไปใช้ธรรมะในการเข้าใจตัวเองก็ได้
อืม
คุณจะใช้ acting ในการเข้าใจตัวเองก็ได้ คุณจะใช้จิตวิทยาก็ได้ acting เป็นแค่หนึ่งเครื่องมือที่ทำให้เราเข้าใจตัวเอง ซึ่งบางคนเข้าใจว่า acting เป็นเรื่องของ actor ของนักแสดง อุ้ยไปทำหน้าทำตา
ต้องแบบดาราอย่างเดียวหรือเปล่าอ่า
อ่าดาราอย่างเดียวหรือเปล่า จริงๆ ไม่ใช่ คือพอเรียนการแสดงไปปุ๊บ คุณจะรู้เลยว่าการแสดงเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์
อืม
เราจะแบบโบโบเบเบ้แค่แค่ทำท่าตามอ่ะไม่ได้ เราจะต้องไปรู้ว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยไอ้คนคนเนี้ยมันเติบโตเกิดมายังไง ทำไมมันถึงเป็นคนแบบนั้น ทำไมเหมือนมันถึงแสดงกิริยาแบบนั้น พฤติกรรมแบบนั้น คือเรียน acting ไปอ่ะที่ว่ามันทำให้เรารู้จักตัวเองแบบที่ไม่ได้ต้องนั่งคิดนะ แต่มันเรียนรู้ผ่านการกระทำเลย
อืม
อืม
ซึ่งใน soft skill เนี่ยก็มี part ของ acting อยู่ในนั้นไหมคะ
คือ acting อ่ะมันมันคือเครื่องมือหนึ่งดีกว่า เพื่อทำให้เราพัฒนาเรื่อง soft skill อ่ะ
เราสามารถเรียน acting เพื่อพัฒนา soft skill ได้
ได้ได้เช่นอ่ะ soft skill เช่นโฟมเป็นคนมั่นใจไหม
เมื่อก่อนไม่มั่นใจค่ะ
อ่าสมมติเต็มเต็มสิบเท่าไหร่
สักสองสามสอง
เธอมั่นใจสองเองเหรอ
ใช่เป็นคนไม่มั่นใจมากๆเพราะว่าเติบโตมาในบ้านที่แบบว่าถ้าทำอะไรผิดเนี่ยคือเรื่องใหญ่
โดนด่าผิดโดนด่า
คือใช่ ใช่ผิดโดนด่าไม่พอแล้วเขาอ่ะจะแปะป้ายอย่างเช่น เลิกเรียนเลิกเรียนสี่โมงโฟมกลับบ้านห้าโมงครึ่งแล้วเขาเขามองว่าเป็นเรื่องใหญ่โตมากแล้วเขาจะ
อืม เธอต้องไปหาผู้ชายอะไรเงี้ย
ใช่เขาจะคิดว่าเธอไปทะเลถลายอะไรมานั่นนู่นนี่นั่นทั้งที่เราอ่ะซ้อมเต้นแบบอยู่ชมรม cover dance แล้วก็เต้นเต้นอ่ะแต่เขามองว่าเราไปทำนู่นทำนี่เราก็เลยกลัวเราอะกลัวว่าพูดไปเขาก็ไม่รู้หรอกพูดไปเขาก็ไม่เข้าใจเขาไม่เก็ตหรอกเขาจะรู้ได้ยังไงว่าตรงเนี้ยมันแบบมันสำคัญ
อ่า อ่า อืม อืม
อ่าเราก็เลยไม่พูดเราก็เลยทำอะไรก็กลัวผิด
โฟมแล้วจะบอกว่าคนที่เป็นแบบโฟมอ่ะคือเยอะมากนะเด็กไทยคือเป็นแบบนี้เยอะมากเพราะพ่อแม่คนไทยยุคหนึ่งยุคหนึ่งอาจจะเราเรา
อืม
Gen Y เนาะเราก็เกิดมากับคุณพ่อคุณแม่ baby boomer เขาก็จะมีความผิดแล้วด้วยเจตนาดีรักแหละกลัวผิดก็ด่ากลัวผิดก็ผิดแล้วก็โดนตีซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เด็กหลายคนงั้นฉันไม่ทำเลยเพราะฉันจะได้ไม่ผิด
อืม อืม อืม
อะไรแบบนั้น
ไม่พูดจะได้จบ
ถูก
เพราะถ้าพูดปุ๊บยาวอ่าไม่ได้ไงไม่คือพูดไปความรู้สึกเราตอนนั้นนะคือพูดไปเขาก็ไม่เข้าใจ
อ่า
พอเงียบปุ๊บเรื่องจบปล่อยเขาพูดจนพอใจแล้วมันจะจบ
อ่าเข้าใจ
ซึ่งเราอ่ะเก็บกด
เห็นป่ะแล้วแล้วตอนเนี้ยความมั่นใจก็คือประมาณสองสามเต็มสิบ
<laughs> ตอนนั้นนะตอนนั้นใช่ใช่
ตอนนั้นสองสามเต็มสิบคำถามเคยอยู่ในห้องน้ำที่บ้านคนเดียว โดยที่ไม่มีพี่น้องไม่มีญาติไม่มีคนที่มาบอกว่าเราดีพอไม่ดีพอทำอะไรผิดหรือถูกตอนนั้นมั่นใจไหมเคยเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำไหม
เคยร้องเพลงในห้องน้ำรู้สึกว่าเสียงมันก้องแล้วเราก็เราอยู่ของเราคนเดียวไม่มีใครมาตัดสินอะ
เท่าไหร่ความมั่นใจ
แปดอะ
คือมันขึ้นมาเยอะมากบางคนบอกเต็มสิบเลยค่ะ
เพราะว่าเราจะแหกปากเท่าไหร่ก็ได้มันไม่มีคนบอกสิร้องผิดไม่มีคนบอกว่าเสียงดังนะรำคาญก็เราอยู่ในพื้นที่ของเราเออ
อ่าเข้าใจเข้าใจดังนั้นสมการนี้มันมีคำว่าคนอื่นเข้ามาพอมีคนอื่นเรากังวลว่าเขาจะตัดสินยังไงเพราะเราอาจจะเคยผ่านประสบการณ์การโดนตัดสินมาก่อนทีนี้การแสดงอ่ะ มันสอนเรื่องแรกคือเรื่องของการ ช่างแม่ง คือการไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่นจะตัดสินเรายังไงเพราะว่านักแสดงอ่ะมันจะต้องไปคิดดูดิต้องไปเล่นท่ามกลางทีมงานห้าสิบคนแปดสิบคนร้อยคน
อืม อืม อืม
ดังนั้น exercise ทางการแสดงจึงดีไซน์มาเพื่อให้เราทำไปเลยโดยไม่ต้องคิดเยอะ เราอาจจะเคยเรียนศาสตร์อะไรมาเยอะมากเราต้องคิดก่อนทำเฮ้ยต้องวางแผนแต่ Acting เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เชื่อสัญชาตญาณหลาย exercise อ่ะคือแบบบิวมาเพื่อให้เราทำไปเลยผิดไม่เป็นไรไม่ต้องมองเพื่อนไม่ต้องเช็คครูไม่ต้องทำให้ดีแบบที่ให้ครูพอใจแต่ให้เราคุยเอาประสบการณ์ของตัวเองอะมาใช้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่พอเรียนแล้วมันจะเฮ้ยมันก็ทำได้นี่หว่า
อืม เออเออใช่ใช่
บางทีสิ่งที่เรามีมันอาจจะมากกว่าที่เราคิดและที่สำคัญในห้องเรียนการแสดง เราจะรู้ว่าเราไม่ได้กลัวอยู่คนเดียว หันไปเราจะแบบ เอ้า อีนี่ก็เคยกลัวตัดสิน เอ้า เราไปกังวลเพื่อนตัดสิน อีเพื่อนก็กังวลเราตัดสิน แล้วก็ไม่มีใครในคลาสเลยที่มาด้วย mindset ว่า เฮ้ย ฉันจะมาเพื่อมาบูลลี่เพื่อน ฉันจะมาเพื่อตัดสินเธอ ทุกคนมาเพื่อพัฒนาหมดเลย
เออ เออ
ดังนั้นการที่เรากังวลว่าคนอื่นตัดสิน บางทีเราเผลอไปตัดสินตัวเองก่อน ฉันชิงตัดสินไว้ก่อนเลย ฉันชิงคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวฉัน play safe ละกัน เดี๋ยวเพื่อนหาว่าฉันเด่นไป
อืม
แต่ปรากฏว่าคนที่ตัดสินเราเยอะที่สุดอะคือเราเว้ย
อืม
ดังนั้นการเรียนในห้องเรียนการแสดงคือ step แรกเลยคือ พัฒนา soft skill อะไร เรื่องความมั่นใจนี้พัฒนาแน่ๆ เพราะว่าเราต้องออกไปโชว์ แล้วออกไปไปช่างแม่งบ่อยๆ สิ่งที่พี่อยากบอกคือ โฟมคิดว่าคนเราเวลาต้องทำอะไรใหม่ๆ เรามีความกลัวไหม
กลัว
แล้วอย่างพี่อะพี่เป็นคนดูมั่นใจ คิดว่าพี่เคยกลัวไหม
คิดว่าก็ต้องกลัวบ้างไหม
ใครที่เกิดมาไม่เคยกลัวไม่ใช่คนต้องเคยกลัว แล้วคำถามไอ้คนที่เขามั่นใจนะวันนี้มันต่างจากคนที่ไม่มั่นใจนะวันนี้ยังไง
เออ มันก็แค่ช่างแม่งแล้วทำไปเลย
ถูก
แล้วทำบ่อย
ถูก คนที่มั่นใจคือคนที่เขาก้าวข้ามความกลัวมาบ่อยจนเขาเขารู้จักมันแล้วอะ
ๆอืม
อ๋อ ครั้งนี้ฝืนมาก อื้อหือกลัวมากออกไปแสดงต่อหน้าเพื่อน แล้วพอไปแสดง อ้าว แค่นี้ว่ะ พอมันก้าวสักสามครั้งห้าครั้ง ชินและอันนี้เพื่อนกันในความกลัวเนี่ยเพื่อนกัน จนความกลัวมันหายไป
เออ
เราไม่สามารถอยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็นั่งแล้วก็ เฮ้ย มั่นใจขึ้นมา
เออ
ความมั่นใจเกิดจากการลงมือทำ ดังนั้นพี่ถึงเชื่อมั่นในศาสตร์ Acting มากเลยว่า หลายๆศาสตร์อะมันใช้ความคิด แต่ความคิดอะบางทีมันไม่ work เท่ากับการลงมือทำอะบางทีเราลงมือไปทำในสภาพแวดล้อมห้องเรียน Acting ที่ไม่ได้โดนใคร judge อะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าออกการก้าวข้ามความกลัวมันก็แค่นี้เองอะ
เคยผมเคยไปเรียนในห้องเรียนการแสดงเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นต้องทำงาน
อืม อ่า
ก็เลยต้องไปเรียนใช่ก็เลยต้องไปเรียนเพื่อที่จะทำความเข้าใจ
เขาบังคับ อืม
แต่ปรากฏว่าพอไปอ่ะแล้วเขาให้ทำท่าทางประหลาดหรือทำออกท่าทางกายภาพซึ่งเราเป็นคนปิดตัวมาตลอดแล้วพอทำอ่ะมันรู้สึกว่าเอ้าแค่นี้เองเหรอเนี่ย
อืม อืม อืม
ที่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าทำอะไรจนสุดแขนสุดมือสุดขาเออพอทำแล้วอ้าวโล่งว่ะแทนที่แบบจะเก็บไว้ปิดตัวหรือแบบกลัวทำไปแล้วดูเด๋อเอาจริงๆพอทำไปแล้วไอ้คนอื่นมันก็กลัวของเขาอยู่ไม่มีใครมานั่งแบบอุ้ยมึงเด๋อว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม เออ อ่า เพราะถ้าเป็นแต่ก่อนอะโฟมจะกล้ามาทำรายการแบบนี้ไหม
แค่ไปถ่ายครูเงาะแล้วเคยมีที่ครูเอามาออกกล้องเกรงขนาดมีครูเงาะนั่งอยู่ข้างอะเกรงแล้วก็ไม่ชอบออกกล้อง
อ่า
เออหรือบางทีไปไลฟ์อย่างเงี้ยครูบอกอ่ะโฟมมานี่แบบแม่ทำไมไม่บอกก่อนหรือพาขึ้นเวทีอย่างเงี้ยคือกลัวกลัวคนอื่นตัดสิน
ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นโอกาส รู้สึกว่าทำร้าย
ไม่ไม่รู้สึกว่าเป็น ใช่รู้สึกว่าชิบหายละในหัวหรือแบบ
<laughs> อ่า
หรือครูเรียกชื่อในคลาสเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยเราจะแบบ มันเด่นไปปะวะอย่างเงี้ย
ผ่านกูไปซิอย่างนี้
ใช่เพราะเราเพราะเรากลัวคนอื่นตัดสิน
อ่าแล้วเรียนการแสดงช่วยเรื่องนี้ไหม
เออแต่ ช่วยเพราะว่ามันสะสมมาไม่ใช่ว่าเรียนทีเดียวแล้วแบบเปลี่ยนเลยนะคะแต่ว่าโฟมอะเรียนทั้งการแสดงทั้ง
อืม
soft skill อะรวมๆกันพอพอได้มาเรียนสองอย่างอะมันเลยทำให้รู้ว่าอ๋อจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม อืม
แล้วก็พอพอเรียนการแสดงอะมันพอทำให้เราเริ่มกล้าเริ่มมั่นใจเริ่มก้าวข้ามความกลัวแล้วพอไปเรียน soft skill มันก็ได้วิธีการว่าอ๋อ เราอะพูดได้แล้วเราก็ได้เทคนิคการพูดหรือ
อืม อืม
เรามาทำความเข้าใจตัวเองอะเรากลัวเพราะอะไรกันแน่
ใช่และสุดท้ายถ้าจะมีคนคอมเมนต์เราอะ เราก็ต้องกลับมาคุยกับตัวเองว่าแล้วสิ่งที่เขาคอมเมนต์อะมันมันจริงไหมมีส่วนที่เราเอามาพัฒนาตัวเองได้ไหมหรือคอมเมนต์บางคอมเมนต์เราควรที่จะเออช่างแม่งบ้าง เพราะว่าเราไม่สามารถอันนี้เวลาเราสอนการแสดงเราจะสอนด้วยตรรกะว่าถ้าหนู
อืม
set mindset ว่าหนูจะมีชีวิตแบบที่ไม่มีใครเกลียดหนูเลยสักคนอะ หนูกำลังสร้างสมการรอเจ็บไว้เลย
อืม
เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเกิดมาแล้วไม่มีคนเกลียดเราอะ
อืม
มันต้องช่างแม่งอะว่าจะมีคนไม่ชอบเราบ้างหรืออะไรบ้าง
อืม
เนาะแต่โฟกัสว่าแล้วเราชอบตัวเองไหม ในคลาสเรียน acting พอเราลงมือทำอะเราจะเห็นว่าเฮ้ยเรามีมิตินี้ ที่บางทีเรามีอยู่แล้วแต่เราไม่ เราทำมันหายไปเราไม่ได้ระลึกถึงมันอะ แล้วพอเรามีมันมากขึ้นเอ้ยเราชอบตัวเองในแบบนี้ว่ะ
อืม
คือกลายเป็นว่าพอเรียนการแสดงแล้วพี่พี่ชอบตัวเองมากขึ้นนะแล้ววันนี้พี่ก็เป็นตัวเองแบบที่พี่เลือกไม่ใช่สังคมเลือกอะ ซึ่งมันมันอิสระมากๆสมมุติเราต้องเป็นตัวเองแบบสังคมเลือกเช่น
อืม
อยู่เป็นครูนะอยู่จะมาแบบม้ามอยหอยกรุบไม่ได้อยู่จะแบบอะไรไม่ได้คืออืมเก่งใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดวันนี้เรารู้ว่าเออติดติดภาพจำเฮ้ยเราเป็นคนแบบนี้เพราะเราเราชอบอ่ะอันนั้นมันมันจะตายตาหลับกว่า
ติดภาพจำเนาะ อืม
งั้นพี่ว่าหนึ่งหนึ่งในวิชาที่ช่วยชีวิตพี่มากคือการแสดง
อืมแล้วครูได้เอาการแสดงเวลาที่ไปสอน soft skill อะครูแบบ mix กันยังไงบ้าง
คือ การแสดงมันมันพูดถึงความต้องการของมนุษย์นะ
อืม
แล้วการสื่อสารอะ เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราไปพูดครั้งนี้เราต้องการอะไร
อืม
คือเวลาไปสอนการสื่อสารอะจะบอกเลยว่ามันคือศาสตร์การแสดง แต่แค่เราไม่ได้บอกว่าทุกคนคะ มาค่ะเราจะเข้าสู่การแสดง
เราจะเข้าสู่
<laughs> อย่างเงี้ยเพราะว่าบางที
อ่าอ่า
mindset คนไทยคือเข้าสู่การแสดง ทำไมฉันจะต้องเป็น actor หรือเปล่า
ฉันไม่ได้อยากเป็นดารานะคะ
ใช่แต่จริงๆแล้วเชื่อไหมว่าเรียนการแสดง มันคือการที่เราเซตเป้าหมายว่าเราไปพูดครั้งนี้เราจะเอาอะไรกับคนนี้
อืมอืม
แล้วการสื่อสารถ้าเราเซตเป้าหมายอ่ะ มันจะสื่อสารได้คมชัดมากขึ้น เพราะหลายคนอ่ะพี่พี่เล่าเรื่องหนึ่ง พี่อ่ะ ไป เอาของไปเก็บที่รถแล้วก็มีน้องอ่ะเอาของมามาเก็บมาช่วยพี่ อยู่ดีๆน้องคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าครูลูกแก้วรถครูลูกแก้วร้อนไหม คิดว่าเขาต้องการอะไร
เขาอยากรู้เฉยๆเหรอคะ
นั่นน่ะสิ แล้วคำถามคือมันมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วอยากรู้ทำไม วันนั้นพี่ก็ตอบไปว่า ก็ก็ร้อนบ้างไม่ร้อนบ้างแล้วแต่ว่าไหนจอดที่ไหน แล้วเขาก็ถามต่อว่า
อ่า
แล้วคอมร้อนไหม ด้วยความกวนตีนแล้วก็ตอบไปว่าเรื่องของกู <laughs> คอมกูอะไรเงี้ย แล้วแต่สุดท้ายคือพี่ก็ขมวดถามเขาแหละ ต้องการอะไรไหนเมามาซิมันยังไงซิคือ
อืม
สรุปเรื่องราวคือเขาต้องการฝากคอมเขาไว้ที่รถพี่เพราะอีกวันหนึ่งเรามีทำงานด้วยกัน
อืม อืม
แต่พอเราไม่เคลียร์ในความต้องการของตัวเองอะ เราจะเกิดความกลัว คือกลัวว่าฝากคอมไว้ แล้วจะเป็นภาระคุณลูกแก้วต้องเอาออกเอาเข้าเพราะเดี๋ยวคอมเขาจะร้อนหรือเปล่า มันเลยสื่อสารมั่วซั่วไปหมด
เราไม่เคลียร์ความต้องการตัวเองอ่ะ
ใช่เราไม่เคลียร์ความต้องการของตัวเอง มันเลยทำให้
อืม
บางทีเรายังไม่รู้เลยเราต้องการอะไรเราพูดทำไม แล้วคนฟังก็งง เราก็กลายเป็นคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง เออดังนั้นคือไอศาสตร์ด้านความต้องการของของการแสดงเนี่ยเอามาใช้ในการสื่อสารได้เยอะมาก แล้วการแสดงจะพูดถึงความต้องการและวิธีการ สมมุติเรามีลูกน้องคนหนึ่ง เราต้องการให้เขาอะรู้สึกผิดที่มาสาย
อืม
สมมุติว่ามนุษย์คนนี้เป็นคนที่ที่บ้านอะพ่อแม่แบบไม่เคยพูดจาดีๆเลยด่าตลอด เราไม่รู้วิธีการอื่นนอกจากการด่า เราก็จะเป็นผู้บริหารที่เจอลูกน้องปุ๊บด่า ทำไมมาสาย แล้วลูกน้องก็จะทำไมพี่เขาไม่รู้วิธีการพูดดีๆวะ สิ่งที่ครูจะบอกคือ เขาไม่รู้จริงๆเว้ย เพราะว่าทั้งชีวิตฉันมี
อืม
role model แค่การด่า so ฉันก็จะไม่รู้วิธีการอื่น แต่พอมาเรียนการแสดงเราจะมี choice วิธีการอื่นๆ ให้ได้ explore และทำให้ตัวคนเรียนรู้ว่า อ๋อที่ผ่านมา ฉันใช้แค่วิธีการนี้ สิ มันถึงรอดอะไรอย่างเงี้ย
พอเรารู้วิธีการเดียวเราก็จะใช้วิธีการนี้กับแทบทุกเรื่อง
ใช่ เช่นพี่เป็นคนพูดตรง
เออ
พี่ก็จะพูดตรงกับทุกคน แต่คำถามคือใจคนมันบางไม่เท่ากันอะ
อืม
คือพี่เป็นคนใจไม่บางไง พี่ก็จะเฮ้ยโฟมเอองานอันนี้ไม่ไม่ชอบว่ะเปลี่ยนดิ ซึ่งพี่จบละ
อ่า
พี่เป็นคนใจไม่บาง พี่ก็ชอบคนคอมเมนต์พี่แบบนี้ แต่คำถามอะอย่างโฟมโฟมใจบางไหม
อืม ใจบางค่ะใจบางมาก
อะถ้าเจอคนถ้าเจอคนคอมเมนต์แบบเนี้ย
เอาบอกสิว่าตรงไหนแล้วพูด
พูดดีๆเบาหน่อยเอ
เบากว่านี้หน่อยได้ไหมเออ
อ
แบบ
เขาพูดดีๆหน่อย
ก็ตั้งใจมาเนาะ
เอ
<laughs> ตั้งใจทำมาแล้วแบบไม่มาถึงไม่ดีเลย
อ อ่า
ตรงที่ดีตรงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ซึ่งเก็ตมาว่าในมุมมองคนนี้ก็จะเถียงด้วยด้วยความเชื่อเก่าว่า
<laughs> เออ
เอ้า ก็พูดตรงๆ ก็จะได้ get ก็จะได้แก้แล้วก็คือจบ
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งก็พูดดีๆ อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากให้พูดตรงก็คือตีกัน เนาะดังนั้นแปลว่าพี่เองเรียนการแสดงพี่ก็
อืม
explore หรือได้ค้นหาว่ามันมีวิธีการพูดวิธีการอื่นวะเช่นเออโฟมเฮ้ยพี่ชอบตรงนี้นะ ฝากแก้ตรงนี้ให้พี่หน่อยสิ
อืม
เออ ถ้าแก้ตรงนี้นะเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วมันจึ้งแน่นอน
อืม
คือเราก็จะรู้เทคนิควิธีอื่น หรือบางคน เราอาจจะต้องอ้อมมากๆ เพราะใจเขาบางมากสมมุติลูกน้องเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราแบบสับสับโชะโชะโชะอย่างเงี้ย ยูอาจจะได้งานนะ หรืออาจจะได้งานแต่เขาลาออก
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย ด้วยซ้ำ
อืม ซึ่งซึ่ง ตัวครูลูกแก้วสมมติว่าได้วิธีการแบบหลากหลายตัวโฟมเองอะถ้าเจอเหตุการณ์เนี้ยโฟมก็จะ เข้าใจครูลูกแก้ว
อืม
ใช่ไหมว่าแบบอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้เกลียดเรา
ใช่ใช่หรือแม้กระทั่งบางคนที่วิธีการในชีวิตคือเงียบมาตลอด อ้อมเก่ง คืออย่างพี่เคยสอนพี่คนหนึ่ง เขามาเรียนด้วยด้วยการที่บอกพี่ว่า เขาว่าเป็นคนที่พูดอ้อมมาก
อืม
พูดกับแฟนอ้อมมาก จนแบบอยากมาเรียนเพื่อให้ตรงประเด็นให้เป็น พี่ก็ถามว่าอ้อมเบอร์ไหน สมมตินะ สมมติโฟมเป็นแฟนพี่เซ็ตมาแล้ว กูอยากกินชาบู เขาก็จะบอกแฟนว่า เธอหิวไหม
ก็ บ้างนิดหน่อยนิดหน่อย
กินอะไรดีอะกินอะไรดี
แล้วแต่เธอเลยเธอเลือกมาเลย
ไม่เธอเลือกดิ แต่จิตอะรู้ละว่ากูอยากกินชาบูนะ
อ่าหมูกระทะไหม
อุ้ยหมูกระทะบ่อยแล้วอะ
อ่าอาหารญี่ปุ่น
เนี่ยสุดท้ายคือเขาอ้อม
อ่า
เพื่อให้แฟนเป็นคนพูดว่าชาบูแล้วมันเหนื่อยไหม
เออ
อีแฟนก็ต้องมาเหนื่อยด้วย แล้วพอเขามาเรียนเขาก็ได้รู้ว่าเฮ้ยพูดตรงได้ พูดตรงไม่ผิด การที่เขาพูดอ้อมมา เพราะว่าเขาเคยอยู่กับคุณพ่อที่ดุมากๆ
อืม
พอพูดตรง เช่นขอพ่อไปเที่ยวกับเพื่อนตรงๆ พ่อก็ด่า เขาเลยอ้อมบ้างอะไรบ้างโกหกบ้างอะไรบ้าง มันเลยทำให้วิธีการนี้มันติดตัวเขามา ดังนั้น ทั้งสายแข็งสายอ่อน สายแข็งก็จะได้วิธีอ่อนๆบ้าง สายอ่อนก็จะได้วิธีที่มันแข็งๆขึ้นมาบ้าง
อ่า
มีมี choice ในชีวิต
firm ขึ้นมาอืม แล้วปัจจุบันเนี้ยครูสอน soft skill ที่ Inner Power Academy ใช่ไหม
อืม
มีคนแบบเข้าใจผิดหรือแบบไม่เข้าใจไหมว่าโอ้ยครูสอน Acting จะมาสอน soft skill มันจะแบบ รู้เรื่องได้ยังไงฉันไม่ได้อยากเป็นดาราแต่คนเนี้ยเป็นครูสอนการแสดงมาอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดมาสอนกับครูเงาะเขาอาจจะมีความเข้าใจแล้ว แต่จะมีแค่
อืม ใช่
อย่างล่าสุดบริษัท
หนึ่ง
มหาชนหนึ่ง
อ่า
เฮดของเขาเนี่ยเข้าใจการแสดง เขาเลยส่งลูกน้องอ่ะมาเรียนคลาสชื่อ Self Expression
อืม
เป็นคลาสการแบบ แสดงออกเลย แล้วลูกน้องก็แบบคลาส Acting ให้ฉันมาทำอะไรในคลาส Acting
อืม
แต่เชื่อไหมเรียนไปชั่วโมงหนึ่งคือ get เลยว่า อ๋อ Acting มันพูดถึงเรื่อง เครื่องมือของมนุษย์คือร่างกาย
อืม
อ๋อที่ผ่านมาฉันอะใช้ร่างกายแบบนี้ทำให้คนเข้าใจผิด เช่นบางคนอะเป็นคนที่ตั้งใจฟังเกิน เวลาคุยกับลูกน้องคือแบบ และตัวเขาใหญ่ แล้วเขาก็ แล้วลูกน้องก็
ช่วยด้วยจ้า
ลูกน้องเข้าใจว่าเขาดุ แต่จริงๆแบบคำพูดเขาดีหมดเลยนะ แต่ความผู้ชายตัวใหญ่แล้วแบบจ้อง อะไรแบบนี้พอเขามาเรียน acting เขาก็ได้ feedback ว่าเออพี่เข้าใจแล้วว่าปัญหาของพี่คือเออทำไมลูกน้องกลัวเพราะบางที
ทำไมลูกน้องกลัว
baseline หรือว่าร่างกายพื้นฐานของเราอะเราอาจจะมี structure ที่ติดตัวมาไม่เหมือนกันเช่นอะอย่าง อี พี เนี้ยคนจะเห็นหน้าพี่กับโฟมแล้วเราสองคนทำหน้านิ่งพร้อมกัน <laughs> นึกออกเดี๋ยวนะ อ่านหนึ่งสองสาม คือเราเนี่ย เกิดมาหน้านี่คือแบบ resting bitch face อะเคยได้ยินคำนี้ป่ะคือหน้าหน้าดูเหวี่ยงตลอดเวลา แล้วแต่ก่อนฉันก็จะไม่เข้าใจว่าคนมากลัวอะไรฉันตลอดทำไมคนชอบมาแบบหาว่าฉันเหวี่ยงยังไม่ได้เหวี่ยงเลยคือใจดีมากข้างในจิตใจนี่คืออ่อนแบบอ่อนโยนมากแต่ว่าเราอาจจะไม่ไม่รู้มาก่อนว่า
ใช่ค่ะ อืมอืม
คนเราอ่ะบางทีตัดสินกันภายใน เจ็ดถึงสิบ วิ
อืม
อันนี้ไม่ได้อยากพูดให้ดราม่านะแต่มันเป็นหลักจิตวิทยาเลย
เป็นแฟกต์จริง
เป็นแฟกต์มันมันคือเรามีสัญชาตญาณความเป็นสัตว์อะสัตว์มันก็ต้องรู้ว่าคนนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มคนนี้เอ้ยไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นพอมาปุ๊บแล้วหน้าดั้งเดิมของเราอะ
อืม
มันเติบโตมาแบบ fierce อะหน้ามัน fierce อะสมมติเรารู้ว่าเฮ้ยหน้าเรา
อืม
fierce เราก็ไม่ต้องมาเป็นปมอุ้ยหน้า fierce โอ้โหคนต้องเกลียดฉันวินาทีแรกที่เจอคนก็ยิ้มซะหน่อย
อืม
ก็สวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเรา เจ็ดถึงสิบ วิแรกเรายิ้มอ่ะเดี๋ยวต่อมาเขาก็เริ่มโอเคกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการเรียนการแสดงมันคืออ่ะเรียนรู้เรื่องร่างกายว่าที่คนเข้าใจเราผิดเพราะเราอาจจะเฮ้ยร่างกายเรามันดูลุกลานเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอันที่สองก็คือเรียนรู้เรื่องเสียง
อืม อืม
ว่าเราพูดยังไงให้มันดูน่าสนใจบางคนคือ
Monotone มากแล้วลูกน้องฟังแล้วก็จะหลับหรือแบบ
ชุมอยู่แล้วก็
อ่าเนี่ย เออ
แล้วก็งงว่าทำไมคนไม่ฟังตัวเอง ก็ <laughs> คือเสียงไงเสียงไงแม่
ลองอัดเสียงอัดเสียงไว้แล้วฟังดู <laughs> ง่วงไหม
เออเสียงไงแม่ง่วงนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะรู้วิธีว่าอ๋อเน้นคำเป็นแบบไหน
เออ
dynamic เป็นแบบไหนพูด inner ที่ตรงเป็นแบบไหนบางคนพูด พูดเรื่องแบบสูญเสียคือและตอนนี้นะคะเราเสียรายได้แต่ยิ้มอะไรเงี้ย
เออ
คือก็ให้มันตรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของฐานใจ
เออ
ให้เราเข้าใจว่าอารมณ์เราเนี่ยบางทีเราจินตนาการด้วย ปั่นเองเออเองบ้างหรือหรือพฤติกรรมของเรามันก็จะมาจาก inner ของเราเช่นพอโฟมกลัว
อืม
โฟมก็จะเดินเข้ามาในห้องโฟมก็จะสมมติไปเจอเพื่อนใหม่ ตอนเรากลัวเราก็จะไม่นั่งกลางห้องอ่ะเราก็จะไป
เออมุมเข้ามุมก่อน
มุมมุมกอดอกอะไรเงี้ย
เก็บตัว
เราจะเข้าใจพฤติกรรมของเราแบบเยอะขึ้นมากๆจากการเรียนการแสดง
ซึ่งตอนนี้ครูสอนอยู่ใน
อืม
Inner Power Academy แล้วก็สอน Acting ด้วยคลาสที่สอนใน Inner Power Academy มีอะไรบ้างคะที่ครูสอนตอนนี้
คลาสที่สอนก็จะมีเรื่อง mindset
อืม
อ่าก็ให้รู้จักตัวเองให้รักตัวเองนะคะแล้วก็มีคลาสการสื่อสารซึ่งคลาสนี้ก็จะมี skill ด้าน acting เข้าไป blend แบบเนียนๆแล้วก็สอนเพื่อให้เราสามารถที่จะสื่อสารกับคนได้หลากหลายวิธีมากขึ้นเนาะการฟังการฟังให้เห็นความต้องการของอีกคนนึงเป็นต้นแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ presentation
อืม
คือจะบอกว่าศาสตร์การแสดงเนี่ยมันจะทำให้เรา present แล้วเอาเวทีอยู่อะ บางคนอย่างที่บอกว่า monotone มา structure ดีอะ แต่น้ำเสียงไม่ได้ กายภาพไม่ได้ ไม่สามารถครอง stage ได้
อืม
ก็ก็ต้องมาเรียน
เพราะว่าทั้ง acting ทั้ง soft skill เนี่ยมันจะทำให้แบบชีวิตเราง่ายขึ้นมากเลยอะแบบมาเข้าใจตัวเองเข้าใจคนฟังเข้าใจคนอื่นแล้วก็เวลาแบบอ่ะสมมติจะไป present อย่างเงี้ยมันเข้าใจว่าเราอะจะมาเอาอะไรจะมาพูดอะไรจะมาเสนออะไรแล้วคนฟังอะต้องการอะไรไม่ใช่อยู่แต่กับความกลัวความกลัวของตัวเองอะเกิดมากลัวไงก็จะกลัวอยู่อย่างนั้น
อืม อืม ใช
ไม่เข้าใจ่คนอื่นไม่เข้าใจตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบว่าน้ำเสียงอย่างที่ครูบอกเคยแบบเคยประชุมกันอยู่กับครูง้อนี่แหละแล้วครูถามว่าปีหน้านานแล้วอันเนี้ยปีหน้าจะพัฒนาตัวเองไงบอกว่าปีหน้าหนูจะกระตือรือร้นมากขึ้นค่ะ
อืม
<laughs> แล้วแล้วครูง้อบอกว่าช่วยทำท่าทางและเสียงให้มันดูกระตือรือร้นจริงๆหน่อยได้ไหมบอกว่า
อ่า
อ๋อปีหน้าจะแล้วคือแล้วก็เบาไปเลยแล้วก็สุดโต่งไปเลยแบบคือไม่เข้าใจว่าการที่จะพูดให้คนเขาเชื่อถือเราว่าปีหน้าเราจะพัฒนาตัวเองแล้วนะ
จริง ๆ มันมีคำหนึ่งของ acting ที่พี่ชอบมาก ๆ คือคำว่า act it until you become it คือบางคนจะพูดคำว่า
อืม
fake it until you become it แต่พี่ชอบคำว่า act it มากกว่า act it ก็คือ ถ้าเราอยากเป็นใครอะ เราแสดงเป็นคนนั้นเลย
อืม
ก็คือแสดงไม่ใช่ไม่ใช่ pretend ด้วยนะ ไม่ใช่เสแสร้งด้วยนะ คือ เราใช้ชีวิตใช้ความคิดใช้ร่างกายแบบคนนั้น สมมติโฟมอยากเป็นคนกระตือรือร้น โฟมก็ต้องพา energy ไปเป็นคนกระตือรือร้น
อืม
ลองคิดแบบคนกระตือรือร้น ถ้าเราอยากเป็นคนกล้าแสดงออก ลองลองคิดแบบคนกล้าสิ ที่พอเกิดความกลัว เรื่องปกติปะทั้งนั้นที่ควรนี่แหละ
เออ
คือพอเรา ลอง act
เราทำเป็นคนคนนั้นที่เราอยากจะเป็น
ลองทำสักอาทิตย์หนึ่ง
เออเออ
ลองดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม สมมุติเราอยากเมตตา แต่ก่อนพี่รู้สึกว่าพี่อยากได้ความอ่อนโยนเมตตา พี่ก็ลองทำตัวเป็นคนเมตตาสิ ซึ่งจริง ๆ พี่เชื่อว่าทุกคนก็มีความเมตตาเว้ย แต่แค่พอเรา ไม่ได้เชื่อว่าเราเป็นอะเราก็จะไม่มี
อืม
เนาะคือการแสดง มันคือการ find someone else who live in you คือการหาคนอื่นที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา
อืม
เรามีทุกคน แต่ถ้าเกิดเราไม่เคยไม่เคยเรียก character นี้มาใช้อะเขาก็จะหายไป
อืมซึ่งมันมีอยู่ในตัวเราอยู่นั่นแหละแต่เราไม่ขุดมันออกมา
ใช่ ใช่ เธอมีไหมล่ะ
เออ
character ความกระตือรือร้น
มี
เออ ตอนนี้มียัง
มีแล้วค่ะ
อ่ะไหนพูดซิพูดซิ
ปีหน้าจะกระตือรือร้นมากขึ้นค่ะ
เออ
โอเค อันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า acting กับ soft skill เนี่ยมันคือเรื่องเดียวกัน มันคือศาสตร์ของมนุษย์ มันเป็นศาสตร์การทำความเข้าใจตัวเองอย่างที่แบบพูดไปก่อนหน้านี้ อยากให้ครูฝากผลงานนะคะตอนนี้ มีผลงานอะไรอยู่บ้าง
สำหรับตอนนี้นะคะครูลูกแก้วก็สอนอยู่ที่โรงเรียนสอนการแสดง The Drama Academy by ครูเงาะนะคะ ก็ใครอยากเรียนการแสดงก็สามารถมีมาเรียนด้วยกันได้นะคะ ทั้งเป็น private หรือว่าเป็นคลาสกลุ่มก็ได้นะคะ แล้วก็มีซีรีส์ด้วยตอนนี้ทาง Netflix เรื่องอนาคตนะคะก็ทำกับทีมครูเงาะเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็ใครอยากเรียนด้าน soft skill ก็ บอกมาเลยได้ว่าคุณมีปัญหาอะไร เช่นเรื่องการพูดเรื่องของการ present นะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่ Inner Power Academy ค่ะ
อืมซึ่งซึ่งศาสตร์ soft skill เนี่ยเรียนได้ตั้งแต่แบบอายุเท่าไหร่คะแบบว่าต้องเป็นผู้บริหารอย่างเดียวไหมอะไรอย่างงี้
เอาจริงๆ ยิ่งเรียนเร็วยิ่งดีกับชีวิต เนาะ
ตั้งแต่แบบ
ของเราเอาตั้งแต่สิบห้าสิบห้า
เด็กไปเออ
เป็นต้นไปก็สามารถมาเรียนด้วยกันได้ค่ะ
อืมโอเคค่ะใครที่แบบมีความสงสัยเกี่ยวกับ soft skill หรือศาสตร์การแสดงอยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ